ค่ะเหตุการณ์ที่นราธิวาสคนร้ายใช้ซุ่มยิงแล้วก็ขว้างระเบิดเพลิงใส่รถของเจ้าหน้าที่สายตรวจในขณะที่กำลังขับออกมาจากโรงพยาบาลศรีสาครเหตุเกิดตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนของวันศุกร์ เช้าเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ ในพื้นที่นะคะเพิ่งจะเข้าไปตรวจรายละเอียดต่างๆได้ เหตุการณ์เนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่เขาขับรถลาดตระเวนที่อาคารโรงพยาบาลศรีสาครแล้วก็จังหวะที่ขากลับ ในรถสายตรวจเนี่ยนั่งกันมา3นายด้วยกันออกจากโรงพยาบาลมาได้สัก1กิโลคนร้ายดักซุ่มอยู่ใช้ทั้งปืน M16 และอาก้ายิงถล่มใส่เจ้าหน้าที่นี่เป็นจุดแรกเก็บกระสุนปืนได้ ปลอกกระสุนปืนได้ทั้ง2ชนิด40ปลอกด้วยกันส่วนจุดที่2อยู่ห่างจากจุดแรกสัก50เมตรค่ะหลังจากที่ดักซุ่มยิงแล้วเจ้าหน้าที่ขับต่อออกมาคราวนี้ก็เจอ กระหน่ำยิงอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็มีการขว้างระเบิดเพลิงใส่รถของเจ้าหน้าที่ จุดนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปเจอกระสุนปลอกกระสุนปืนอีก50ปลอกเก็บไป และจุดนี้ล่ะค่ะก็เลยทำให้เกิดไฟไหม้ในรถ เจ้าหน้าที่2คนหนีออกมาทันนะคะแล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงตอบโต้ส่วนเจ้าหน้าที่อีก1ท่านหนีไม่ทันเสียชีวิต โดนไฟไหม้นั่นก็คือ10ตำรวจเอกบุญจรัญสงทิพย์เป็นผบ.หมู่งานป้องกันและปราบปราม นี่คือ กองกำกับการตำรวจภูธรที่จังหวัดนราธิวาสเมื่อวานนี้ค่ะทางญาติได้นำศพของ10ตำรวจเอกบุญจรัญสงทิพย์กลับมายังบ้านเกิดนะคะใช้ฮอของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มายังที่สนามฮอชั่วคราวที่โรงเรียนบ้านพูด แล้วก็นำศพกลับมาบำเพ็ญกุศลที่วัดสมหวังและเดี๋ยวจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพต่อไป ทาง10ตำรวจเอก บุญจรัญเนี่ยรับราชการตำรวจมา7ปีนะคะ ส่วนนายตำรวจอีก2นายคือ10ตำรวจโทชิดสนุพงษ์ชมสุวรรณและร้อยตำรวจตรีประมวลแก้วกุ้งนั้นได้รับบาดเจ็บค่ะ